มันเป็นเชิง
มันไม่ใช่โอ้เราขุดทำโรงงานอะไรลึกๆ 6-7 เมตรโรงงานโรงน้ำแข็งอะไรเงี้ย
ครับ
แต่กว้างๆใหญ่ๆ
อนุรักษ์อ่ะถนนเนาะ ด้านในอนุรักษ์ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ครับ
ก็เจอไม่จริงอยู่เยอะ
ครับ
ไม่จริงอยู่เยอะ เคยให้อยู่รอบ
ครับ
ไม่รู้จักแล้ว มันไม่จริง มันไม่ใช่ ไอ้จริงก็มีแต่ มาก็เคยได้เงินง่ายๆมาโกงนะ
ครับ สำคัญเขามีเงินเดือนนะครับ เขามีเงินเดือนมี สวัสดิการนะของเรามาหากิน
แต่ว่าอย่างนั้นมันก็เป็นที่รกร้างอย่างนั้น
ครับ
มันจะทำอะไรได้
ครับ
ที่บางที่มันก็เทินสวน จะสวนก็ไม่ใช่จะนาก็ไม่เชิงเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องปรับปรุง พูดง่ายๆ
ผมเห็นดูในคลิปเนี่ยว่าโอ้เนาะ ทางเขตกระสังที่ทำถนนเมื่อกี้นี่
ก่อกวนนะพูดง่ายๆไม่ให้วิ่งได้ โอ้นี่เนาะปิด สมมติว่า
ครับ
เยอะแยะ
แบ่งกันบ้างเนาะงั้นก็อาชีพเดียวกันเนาะ
อาชีพเดียว
ครับ
ทำไว้ใช่ทำ ไว้ถนนบ้านเจ้าของเนี่ยพูดง่ายๆ
ครับ ครับ โอ้ หัวเก่งนี่ทำเองเนาะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
ขับแกก็อายุเยอะแล้วก็เลยอยากทำให้ดันขับเย็นๆเหมือนรถดันเขาบ้าง
ใช่ครับ ชมกันต่อครับ
จะให้ขึ้นมา แล้วก็เทจากนี้ไปนี่ไล่
อ๋อถอยลงนู่น
นี่ก็ครับตัวนี้ก็ฟรีเกตไปนี่
ครับ
ทุ่นแรงครับ
โอ้ดินนี่สวยเลยครับเนี่ย
นี่น้ำไม่ออกแล้วน้ำออกทำลำบาก
ใช่ครับ
ขุดลงไปเจอดินดานเลย
ครับ
ปกติน้ำจะออกบ่อเนี่ยเคยมาเลี้ยงรอบมันก็อย่างนี้ตอนนั้นน้ำข้างบนนี่เยอะนะ
อืม ครับนี่บ่อนี้แห้ง
พอข้างบนเยอะมันก็ซึมไปนู่น
ครับ ปกติบ่อนี้ไม่เคยแห้ง
บ่อนี้คือตอน หลังเนื้อเขาเปิดแล้วขุดอันนั้นนะ
ครับ
แล้วพอดีไอ้ตัวนี้แห้ง ทางนู้นก็เลยได้แห้งไปด้วย อยู่ด้วยกันเป็นลูกน้องอยู่ด้วยกัน ประมาณ25 ปี
อืม
ผมจนแก่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็เลยทำให้สบายใจ
<laughs>
มาข้างบนเลย
นะครับ
จะได้ออกมานี่ได้
มาครับ มาชมครับท่านผู้ชม เป็น โน HSM ครับ ครับ ไว้ครับ เจอกัน คุณนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดู ที่น้ำหกล้อนะครับ เป็นฮีโน่ครับ นี่นะเป็นท่อหน้า5หน้า6ครับ น่าจะเป็นหน้า6ครับ6นิ้วครับ ร้อยครับ ไถนี่จะเป็นเจ้าคูโบต้า M50 M50 ครับ เป็นตัวแรกนะครับ นะครับ เป็นหัวเก๋งที่ต่อขึ้นมาเองครับ สวยงามครับ หาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนซอกกาวนะครับ นี่ครับ จัดเต็มมาครับ สำหรับ เจ้า คูโบต้า M50 สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาทางประโคนชัยนะครับเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัย ฝากช่วยอุดหนุนร้านคนซอกกาวด้วยนะครับ ชื่อร้านป้าจ่อมแม่บุญมีครับ ท่านใดที่เดินทางมาไม่ถูกก็ ใช้ Google Map นำทางมานะครับ เราจะปักหมุดคำว่าปลาร้าแม่บุญมีครับพิมพ์คำว่าปลาร้าแม่บุญมี ตั้งอยู่ ใกล้ๆกับร้านอุปลาเผานะครับร้านปลาอุปลาเผา หน้าโรงเรียนวัดเย้ยสแกครับ ฝาก ทุกท่านช่วยอุดหนุนด้วยนะครับร้านคนซอกาวครับ เป็นร้านขายปลาร้าครบวงจรนะครับ ปลาจอมกุ้งจอมซิว ปลาร้าส้มตำปลาร้าทำน้ำพริกครับ ปลาร้าตัวใหญ่ปลานิลมีหมดนะครับ แวะมาชมนะครับ นี่ครับ เทอัดเท่าแก่บอกเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องคนซอกกาวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนซอกกาวได้ทำคลิปดีๆนะครับ นี่ครับ ทีมงาน นี่ทราบมาจากทางอำเภอกระสังนะครับ นี่ครับ นี่ครับตีท้ายเบาๆครับ โอเคครับ มาแล้วครับพี่หลง พี่หลงแต่งหน้าเลดครับ กระจังหน้าเลดเลยครับ เป็นยาง9ครับมิตซูบิชิฟูโซ่ครับ มาชมครับ จะถอยอัดทำถนนลงนะครับนี่ทำเป็นทางลงนะครับ นี่ครับ ไปครับ รถทับนะครับ โอ้ เอามารอครับ สวยงามครับ มาชมเจ้าคูต้าครับ M5008 ครับ เป็นตัวแรกครับ โอ้ครับ นี่ครับ ทำเป็นทางลงนะครับ จะขึ้นมาตรงนี้ก็เททางนู้นครับ โอเคครับ เท่าแก่ครับผมกลับแล้วครับ ขอบคุณที่ให้ถ่ายนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเย็นๆเดี๋ยวยังไงผมจะมาดูอีก มาถ่าย ครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามห้องคนซอกกาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ